เปลือกที่แตกอวดเนื้อในให้ปรากฏ ทางเลี้ยวลดบอกวิถีสู่ที่หมาย ชีวิตเก่าผ่านไปใช่ชีพวาย เพื่อเริ่มร่ายบทใหม่ให้งดงาม
เป็นคนใหม่ในร่างเดิมเสริมปัญญา ตถตาสร้างค่าล้ำสิ้นคำถาม ทุกก้าวเดินจิตจรรโลงทุกโมงยาม สุขล้นหลามเมื่อถึงวันฝันเป็นจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการตถตาชีวิต กับผมฤทธิ์ครับ
และพลอยค่ะ หลังจากที่เราผ่านเหตุการณ์และเรื่องราวที่ทำให้ใจพังมาแล้ว วันนี้เรามาคุยในสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเรื่องหนึ่งของมนุษย์ คือการเกิดใหม่ ทั้งที่ยังมีลมหายใจในร่างเดิมอยู่ค่ะ ในหัวข้อ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวัยเดิม
ท่านผู้ชมครับ หลายคนคิดว่าชีวิตเราจบลงแล้ว เมื่อสูญเสียงาน สูญเสียความรัก หรือสูญเสียตัวตนเดิม แต่ในทางตถตา นั่นคือสัญญาณของการลอกคราบครับ ชีวิตกำลังบอกว่าพื้นที่เดิมมันคับแคบและเล็กเกินไปสำหรับท่านแล้ว และได้เวลาที่จะสร้างตัวตนของท่านให้เป็นคนใหม่ที่แกร่งกว่าเดิมครับ
วันนี้เรามาคุยกันว่าทำอย่างไรให้ความพังของชีวิตในวันนั้น ให้กลายมาเป็นปุ๋ยชั้นดีสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตที่เกิดใหม่ให้งดงามกว่าเดิมค่ะ พี่ฤทธิ์คะคำว่าเกิดใหม่ ฟังดูเหมือนจะทำได้ยากจัง แล้วเราจะกลับมาสดใสได้จริงๆหรอ เหมือนว่าแผลเก่ายังสดอยู่ เหมือนจะยังไม่หายสนิทด้วยซ้ำไปเลยคะ
การเกิดใหม่ในที่นี้ไม่ใช่การลืมอดีตครับพลอย แต่เป็นการเข้าใจในความหมายของคำว่า ตถตา ทุกอย่างมีวาระ ตัวตนเดิมของเราในความสัมพันธ์เก่าที่ใจพัง หรือหน้าที่การงานเก่าที่ได้ผ่านไปแล้ว มันได้ทำหน้าที่ของมันจบสิ้นแล้ว ความเป็นเช่นนั้นเอง แต่การจบสิ้นในความรักเก่า หรืองานเดิมๆ ไม่ได้ทำให้เราต้องถึงขนาดสูญเสียชีวิต เรายังมีร่างกายและยังมีลมหายใจอยู่ ความดับคือจุดเริ่มของความเกิด เมื่อสิ่งเดิมดับไป สิ่งใหม่ย่อมเกิดตามกฎของธรรมชาติ ถ้าเราไม่ยอมให้ของเก่าตายไป เราจะไม่มีที่ว่างให้ของใหม่เกิดขึ้นมาแทนครับ ใบไม้ที่ร่วงลงพื้นเมื่อถึงเวลา เพื่อให้ใบใหม่ผลิออกมาแทนครับ ตถตาชีวิต สอนให้เราเห็นว่า เราคนตัวตนเดิมไม่มีอยู่จริง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีอยู่แล้ว วันนี้แค่เรากล้าตัดสินใจที่จะเลือกเดินต่อไปในทิศทางใหม่เท่านั้นเอง
อ๋อ เหมือนเราย้ายออกจากบ้านหลังเก่า เพื่อไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ แม้เรายังเป็นคนเดิม แต่บรรยากาศและวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วพลอย และใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ใช้กุญแจ 3 ดอกนี้ดูนะครับ กุญแจดอกแรก ให้ตัดวงจรการวนซ้ำด้วยการไม่กลับไปดูภาพเก่าๆ หรือคุยเรื่องเดิมๆ กับคนที่จะดึงเรากลับไปยังที่เดิม ให้ยอมรับความเป็นเช่นนั้นว่า ตรงนั้นมันจบแล้ว กุญแจดอกที่ 2 ให้ค้นหาความหมายใหม่ ถามตัวเองว่า ในวัยนี้ ในสถานการณ์นี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราอยากตื่นมาในวันพรุ่งนี้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ ก็ตาม ตื่นมาดูพระอาทิตย์ดวงเดิมที่ขึ้นในยามเช้า ตื่นมาฟังเสียงนกร้อง ตื่นมาจิบกาแฟถ้วยโปรดรับวันใหม่ ตื่นมาค้นหาความหมายบางอย่างในชีวิตที่เราอาจจะลืมไปนานแล้ว ตั้งสติให้ดี แล้วเราจะมองเห็นสิ่งสวยงามอีกมากมายที่อยู่รอบๆตัวเรา กุญแจดอกที่ 3 อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข หลายคนเกิดใหม่ไม่ได้ เพราะรู้สึกผิดที่จะมีความสุข ตัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปครับ ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวินาที เราไม่ผิดที่จะแสวงหาความสุขให้ตัวเองครับ
การเกิดใหม่คือการอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม โดยไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วชีวิตเราเกิดใหม่ได้นับครั้งไม่ถ้วนค่ะ ตราบใดที่เราเข้าใจความเป็นจริงของโลกนะคะ
ใช่ครับ ความล้มเหลวหรือความเจ็บปวด คือการสลายตัวของของปลอม เพื่อเปิดทางให้เราได้พบเจอกับของจริงครับ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังก้าวเดินบนทางชีวิตสายใหม่นะคะ ท่านไม่ได้เริ่มจากศูนย์ค่ะ แต่ท่านได้เริ่มจากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ ครับ ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง
หากคลิปนี้ทำให้ท่านมีพลังในการเริ่มต้นใหม่ ช่วยกันกดถูกใจ และกดแชร์เพื่อส่งต่อให้กับคนที่กำลังต้องการโอกาสครั้งใหม่ในชีวิตด้วยนะคะ
และกดติดตามช่อง ตถตาชีวิต เพื่อที่เราจะได้เกิดใหม่และเติบโตไปด้วยกันครับ
ท้ายที่สุดนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าถ้าวันนี้ท่านสามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องอื่นใดก็ตาม ท่านอยากจะเริ่มเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกคะ
ผมและพลอยอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางสู่ถนนสายใหม่ของชีวิตไปกับเราในวันนี้ ผมและพลอยขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดการเดินทาง และถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ